มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้ซึ่งตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน 3 ปีเถาะนะครับผมเอาละครับนะวันนี้วันตรุษจีนเนื่องจากวันตรุษจีนนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญสินเชื่ออยู่อีสีนี้หัวใช้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะครับผมใครที่ชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับผมคนที่ชมทาง TikTok กด save คลิปนี้กดหัวใจกดแชร์ repost ให้อาจารย์ด้วยนะครับคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผมใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีนำโชคนะครับเสริมโชคลาภในวันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับส่วนสีที่อุปถัมภ์นะครับเป็นอำนาจวาสนาจะเป็นสีเทาดำนะครับส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวเลขนำโชคของวันนี้นะครับจะเป็นเลข3เลข6เลข8เลข9และเลข7ครับผมดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มมาได้เลยนะครับคนที่ชมทาง TikTok ถ้ากดลิงก์แล้วมันไม่ไปนะ กดติดตามอาจารย์แล้วก็กดส่งข้อความ inbox มาหาอาจารย์ได้นะครับเอาละครับวันนี้พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดอาจารย์จะใช้ไพ่ Rider Waite Spirit Tarot นะครับ ใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับส่วนคนที่ เพิ่งชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผม มาเราจะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่ The Justice นะครับวันนี้โดยภาพรวมแล้วนะให้ระวังในเรื่องของการปะทะหรือการขัดแย้งนะครับผมการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายต้องใจเย็นๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานนั้นคุณต้องนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับถ้าหลีกเลี่ยงการขัดแย้งหรือว่าการเซ็นเอกสารได้จะดีมากนะครับการเงินนะครับวันนี้ให้ระวังให้ใครหยิบยืมเงินไปก็จะไม่ได้คืนนะครับผมทำบุญหน่อยเนาะสุขภาพระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียนะครับสุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับนะวันนี้ต้องใจเย็นๆก่อนนะครับให้ระวังการมีปากเสียงคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักมีเรื่องเครียดนะครับเนาะต้องใช้ความเป็นธรรมนะครับนะค่อยๆคุยกันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นต้องชั่งน้ำหนักดีๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้องค์พระแม่ต่างๆที่คุณนับถือนะเทพผู้หญิงนะครับจะช่วยเสริมดวงเสริมชะตาได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่7ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมแล้วยังไม่ค่อยดีนะครับอาจจะ มีปัญหาเข้ามาจุกจุกจิกจิกนะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องเปิดใจนะถ้าทำหุ้นส่วนก็ต้องค่อยๆเปิดใจคุยกันนะครับนะเคลียร์เรื่องปัญหาทุกอย่างให้ดีทำความสะอาดบ้านดีๆโต๊ะทำงานนะครับนะคุณจะได้ดีขึ้น การเงินก็เช่นกันวันนี้โชคลาภยังไม่มานะครับแต่มักจะมีเงิน มาช่วยเหลืออยู่บ้างแต่ว่ามันอาจจะเป็นทางที่แบบว่าลับๆนะครับหรือธุรกิจสีเทานะครับสุขภาพให้ระวังเรื่องของไขข้อเรื่องของกระดูกนะครับผมเพราะมันเป็นเจ็ดดาบเนาะความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาหาคุณนะครับคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังปัญหาความรักนะครับ ที่ไม่ค่อยเปิดใจคุยกันนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างวันนี้ขอพรขอโชคลาภอยากเฮงเฮงรวยรวยนะครับให้รีบไปทำบุญโดยเฉพาะการแก้ปีชงทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงปล่อยปลานะครับแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับโดยเฉพาะพระภูมิเจ้าที่นะครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่6เหรียญว้าววันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอะไร มีงานที่เข้ามานะครับแต่ว่าบางครั้งในงานนั้นอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่าต้องจ่ายเงินเข้าไปเยอะเลยทีเดียวนะครับต้องควบคุมดีๆนะในเรื่องของเงินในงานของคุณนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ทำได้10แต่จ่าย20นะบางทีทำได้10จ่าย100ให้ระวังนะครับการจ่ายเงินที่สุรุ่ยสุร่ายนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูในเรื่องของความเครียดการทานน้ำน้อยนะครับต้องดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับบางครั้งคุณก็นะครับท้อในเรื่องของการต้องเปย์อย่างนู้นอย่างนี้นะครับนะ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะให้ระวังความขี้งอนซึ่งกันและกันนะครับต่างคนต่างไม่เข้าใจกันเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะนะพระสังกัจจายหรือว่านะครับ เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณก็จะดีนะครับผมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ได้ไพ่3ไม้เท้านะครับกิจการงานของคุณในวันนี้ดูโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับเพราะว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะครับจะทำกิจการงานอะไรต้องวางแผนก่อนการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้พอจะมีเงินเข้ามาบ้างนะครับเนาะพอจะมีสิ่งดีๆเข้ามาบ้างต้องใจเย็นๆครับสุขภาพการเจ็บป่วยของคุณต้องค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับผม ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้อย่าใจร้อนนะความรักของคุณแฮปปี้มีโอกาสพัฒนาไปได้สูงนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนะครับมีโอกาสพัฒนานะครับเป็นปึกแผ่นหรือว่านะครับจะได้อะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะในบ้านของคุณเนาะนะพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับนะ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The World นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมแล้ว happy นะครับวันนี้คนที่ทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำงานศิลปะนะครับอะไรอย่างนี้ก็จะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆเลยการเงินก็เช่นกันนะครับนี่ถือว่าดีนะเงินทองไหลมาเทมาแต่ว่านะครับคุณก็แบ่งเอาไว้ทำบุญบ้างนะครับแบ่งไว้ใช้บ้างก็จะดีนะสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับความรักคุณจะดีมากๆเลยนะครับจะสมหวังนะคนที่มีคู่ครับวันนี้นะความรักของคุณสมบูรณ์แบบนะครับ คนที่ทุกข์มานานในเรื่องของความรักวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่ต่างๆนะครับนะหรือว่าพระแม่ธรณีเนี่ยจะเสริมดวงเสริมชะตานะอย่าลืมสวดมนต์ทำบุญด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่10 ดาบนะครับวันนี้โดยภาพรวมแล้วให้ระมัดระวังหุ้นส่วนหรือว่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปงานของคุณจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวคุณเองต้องรอบคอบนะครับแล้วก็บางครั้งคุณต้องลุยเองนะครับผมการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ให้ใครหยิบยืมเงินไปก็จะไม่ได้คืนนะครับระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะครับสุขภาพระวังอาการปวดหลังปวดตามข้อต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยๆนะครับกับปัญหาความรักนะเพราะว่าอาจจะมีคนมีเจ้าของหรือว่ามีคนมายุมาแหย่ให้ความรักของคุณมีปัญหาคนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะให้ระวังมือที่3นะครับโดยเฉพาะนะคนที่เข้ามายุแหย่ให้ความรักของคุณต้องแตกแยกนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้นะครับไปทำบุญลงศพนะครับไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะ องค์พญานาคหรือว่าเทพที่คุณนับถือนะครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ว้าวนะครับ ได้ไพ่2ดาบนะครับวันนี้นะโดยภาพรวมแล้วนะครับวันนี้เป็นไพ่แห่งความขัดแย้งการมีปากเสียงกิจการงานให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะครับ นะเพราะฉะนั้นนิ่งเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปปะทะกับใครดีกว่านะครับนะฝึกสมาธิสวดมนต์นะฮะจะได้ดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับให้ใครหยิบยืมเงินไปก็จะไม่ได้คืนและค่อนข้างจะเครียดด้วยระวังมีปากเสียงกันนะครับ สุขภาพนะให้ระวังน้ำเหลืองเสียหรือความเครียดนะครับผมความรักคนโสดนะฮะวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับนะวันนี้ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณมักจะเกิดจากตัวคุณเองคำพูดของคุณเองนะครับนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่โดยเฉพาะพระแม่กวนอิมนะครับสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะทำบุญสะเดาะเคราะห์จะได้เสริมดวงเสริมโชคลาภนะครับผม ขอบคุณทุกท่าน วันนี้วันตรุษจีนขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ